แล้วผ่านมา 15 นาทีแล้วนะคะ ก็พาสต้าของเราก็ เริ่มนิ่มแล้วด้วยนะคะ ใส่ในส่วนของตัวไส้กรอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ให้คลุกเคล้ากับกระเทียมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill กันอีกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลามาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้อีกเช่นเคยค่ะ กับเมนูทำกินเองง่าย ๆ ได้ที่บ้าน แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำในวันนี้นะคะ ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูพาสต้าผัดพริกแห้งในแบบฉบับของ lailachillchill กันค่ะ รับรองว่าวันนี้รสชาติแซ่บเผ็ดร้อนถึงใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้ในวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเส้นพาสต้านะคะ วันนี้ใช้เป็นพาสต้าเส้นเกลียวนะคะ เห็ดชิมิจิค่ะ ไส้กรอกพริกแห้ง กระเทียมทุบนะคะ น้ำปลา ผงอาริกาโน่พริกไทย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวและน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำกันไลลาขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลลานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็อย่ารอช้ากันเลยค่ะ รีบไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำเมนูพาสต้าผัดพริกแห้งในวันนี้นะคะ ไลลาก็จะทำการลวกในส่วนของตัวเส้นพาสต้าให้สุกก่อนนะคะ โดยการที่เราจะตั้งกระทะนะคะ วอร์มน้ำในกระทะให้ร้อนนะคะ เพื่อที่จะนำในส่วนของเส้นพาสต้าลงไปต้มค่ะ แต่ก่อนที่จะนำเส้นพาสต้าลงไปต้ม เราจะทำการเทน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้เส้นพาสต้าของเราไม่ติดกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทในส่วนของเส้นพาสต้าลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ให้เส้นนิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่าในส่วนของเส้นพาสต้าของเรานะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วผ่านมา 15 นาทีแล้วนะคะ ก็พาสต้าของเราก็ เริ่มนิ่มแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลองนิ้วกดนิดนึงระวังร้อน เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ ปิดแก๊สในส่วนของตัวเส้นพาสต้าที่เราทำการลวกไว้แล้วเดี๋ยวเราจะตักในส่วนของตัวเส้นพาสต้าขึ้น แล้วก็มาน็อกในส่วนของตัวน้ำเย็นที่ไลลาได้เตรียมไว้นะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่ในส่วนของตัวน้ำเย็นน็อกไว้ โอเคค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยละกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการผัดนะคะพาสต้าผัดพริกแห้งกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกง่ายๆค่ะ ตั้งกระทะวอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ เมื่อกระทะร้อนดีแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นคือการเทน้ำมันนะคะ ลงไปในกระทะเลยค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำมันแล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันนะคะร้อนระอุเท่าเทียมกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเทในส่วนของตัวกระเทียมทุบลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะคะ ใส่ในส่วนของตัวไส้กรอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะให้คลุกเคล้ากับกระเทียมเลยนะคะ ผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ตามด้วยเห็ดชิมิจิของเราค่ะ เราจะผัดให้วัตถุดิบ2ตัวนี้นะคะ สุกนะคะ เมื่อเราผัดวัตถุดิบ2ตัวนี้สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงรสนะคะ ด้วยการใส่ในส่วนของตัวน้ำปลาลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ทำการผัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยในส่วนของเส้นพาสต้าค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยในส่วนตัวพริกแห้งค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ เมื่อเราผัดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันและนัวดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวผงออริกาโน่ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ และตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ วันนี้เลือกเป็นพริกไทยดำค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะ ไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลไว้ให้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพาสต้าผัดพริกแห้งของไลลาก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไลลาจะทำการนะคะ คนอีกสัก 2-3 ทีนะคะ นี่แล้วก็ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลย เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดพาสต้าผัดพริกแห้งของเราในวันนี้นะคะพาสต้าผัดพริกแห้งในวันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะแต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำเลยนะคะในส่วนของวัตถุดิบนะคะและก็ส่วนประกอบในเมนูนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะไลลาได้ทำการแชร์ในส่วนของตัววัตถุดิบนะคะไว้ที่ใต้คลิปแล้วละค่ะไลลาเชื่อว่าไลลาทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนนะคะ สามารถทานกันได้ทุกคนในครอบครัวเลยนะคะเป็นอาหารวันหยุดเลยละค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะครบรสมากน้อยแค่ไหนมาค่ะมาทานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะเส้นพาสต้าของเราวันนี้น่ากินมากๆค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันเลยนะคะ ไลลาต้องขอตัวไปทานให้หมดจานก่อนเลยละกันนะคะแล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ